กำลังจะส่งของให้พี่แอดครับผม พามท่าเรือไปวัดกกกาก ดูบรรยากาศเรือครับ ส่งไก่หนึ่งตัว ข้ามฝั่งโน้นครับ ฝั่งวัดกกกาก พยาธิมาด้วยครับพยาธิมาด้วย
ไปว่าไปเยี่ยม
มาส่งไก่ส่งไก่
เดี๋ยวไปเยี่ยมไปเยี่ยมหมู่ในวัดโอกาสเลยเนาะ
เอาโอเคไปดิ
เพราะว่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปซื้อให้เราบ่ได้เจอเรานานแล้วเด้
โอ้เซอร์ไพรส์ด้วยครับ
เอ้ย
มีการเซอร์ไพรส์กันด้วยนะ
สามสี่ปีแล้วสามปีแล้ว
เขาจำได้ไหมล่ะเขาเปิดยิงเหรอ
ได้ ขาย
เซอร์ไพรส์เขาเปิดยิงอะนะ
ขายหน่อไม้
เขาเขาจำได้ไหม
ขายหน่อไม้ หน่อไม้ดอง
เนาะ เขามาเปล่าเนี่ย
มา
เนาะ
วัดโอกาสแกลงทุกเสาร์แหละ
เดี๋ยวข้ามไปส่งไก่ครับส่งไก่ต้นน้ำปลา
แกลงโค้งตะเกียงอ่ะวัน วันอ่าอาทิตย์พรุ่งนี้
เออแล้วเอาเอาคนละยำไปปล่อยที่นู่นนะครับ
โอ้โห
เอาโยนลงน้ำไปเลย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปยำหน่อไม้ดีกว่า
เนอะ
ไปยำหน่อไม้
ร้านอะไรอะร้านหน่อไม้ซิ่ง
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองซิ่งโอ้ตายมีแต่ของซิ่งซิ่งนั่นเลย โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ
ส่งเบสส่งเบสส่ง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 ไก่ส่งไก่ กำลังไปส่งของครับ ชมบรรยากาศครับ ข้ามเรือ ส่งของครับส่งของ ไปเรื่อยๆครับไปเที่ยว วัดกกกากครับ ส่งไก่ สองคนครับ
เกงในคู่ที่อ้ายซื้อให้ น้องดึกมันทิ่มไปหรือยังใส่อยู่ เกงในคู่
กำลังจะข้ามเรือครับ ท่าเรือกกกาก โอเคครับโอเค